อย่างสี่แยกนี้นะครับก็เป็นแยกที่จะข้ามไปที่โรงพยาบาลเลิศสินแต่ทีนี้เวลาเราจะข้ามถนนมีทางม้าลายตรงนี้มีสี่แยกตรงนี้นะครับ เราก็จะมองไม่เห็นสัญญาณไฟที่จะบอกเราว่าเราข้ามได้หรือยังข้ามได้เมื่อไหร่นะครับเราไม่แน่ใจนะครับว่าสัญญาณไฟตรงนั้นที่เป็นไฟแดงคนข้ามเนี่ยใช่สัญญาณไฟสำหรับทางม้าลายนี้หรือเปล่า เป็นสีแดงอยู่แสดงว่าห้ามข้ามนะ ก็มีคนข้ามไปเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช่ของเราหรือเปล่ามันอยู่ไกลมาก ตรงนี้เองก็อันตรายนะครับเรามายืนรอข้ามอยู่กลางถนนรถที่จากทางนู้นจะเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราไม่มีเกาะที่จะป้องกัน safety ให้กับคนข้ามถนนเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟเขียวแล้วนะครับ มาถึงเกาะกลางถนนตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าสัญญาณไฟคนข้ามอยู่ตรงนู้นนะครับซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ห่างจากทางม้าลายไปนะครับแล้วถ้าเกิดอยู่ตรงนู้นเองเนี่ยตอม่อของทางด่วนก็จะบังสัญญาณไฟทำให้เรามองไม่เห็นสัญญาณไฟคนข้าม เราเห็นชัดเจนนะครับว่าตรงนู้นเองมีสัญญาณคนข้ามเห็นไหมสีเขียวอยู่แสดงว่าจริงๆแล้วทางม้าลาย ควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับเพราะว่าจะได้เห็นสัญญาณคนข้ามได้ถนัดว่าอันไหนข้ามได้อันไหนข้ามไม่ได้ตรงนี้เองการติดตั้งเสาสัญญาณไฟเขียวไฟแดงที่มีสัญญาณคนข้ามอยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะติดตั้งได้ไม่ตรงกับจุดที่มีทางม้าลายหรือทางม้าลายเนี่ยก็ติดตั้งไม่ตรงจุดกับสัญญาณไฟนะครับทางม้าลายอาจจะ ถูกขยับออกไปให้ใกล้แยกนะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจอดรถก็เป็นไปได้ทำให้ทางม้าลายกับเสาสัญญาณไฟเนี่ยมันไม่ตรงกันซึ่งเวลาข้ามคนก็จะมองไม่เห็นสัญญาณไฟครับว่าข้ามได้หรือยังตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่เรียกว่ามันไม่สะดวกแล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยได้ครับ